ได้ มีเบตงตาลูกท้อ อ๋อเนี่ยเป็น
เออ คือนะวันนี้นะตั้งไม่ต้องหวาตั้งชั่วโมงกว่ายกไป เปิดยิ่งกูเลย
เอาพื้นนี่เอาพื้นนี่ กับเราเนี่ยโชว์นะโชว์จังเนี่ย
หลักป้ายผมเดียวนี่ อย่าโม่ก็กู
แปลงอ่ะแปลง
แต่ว่าแม่กัตเตอร์แล้วมึงเดี๋ยว บอลดูน้ำเนี่ย เนี่ยป้า แอนเพื่อนพี่อยู่มั่งแต่รับส่งเลยล่ะเนี่ยนะเพื่อนมันมาแล้วเลย
ลงก้าววันไหนล่ะเรา
นี่กูได้จริงไงผมอยู่บ้าน พลาดมันดีไหม
เราเราเราว่ามา มาใต้เรามาจนต้อง แรง
ชื่อพอหน่อยใช่ไหม
โอเคโอเค แม่เดี๋ยวเป๋าเลยสิลูก
ยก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  เนี่ยซ้ายพกยาไว้ไหน ผมว่าเราไปมากินที่
จริงๆ ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่โหมดของการการเตรียมตัวแล้วนะครับ อย่างเมื่อคืนเนี่ยจะมีพิธี ปายตั๋ว ซึ่งเป็นการเตรียมเตรียม เอ่อบอกกล่าวดวงจิตของพระเพื่อเชิญมาไว้โต๊ะข้างหน้านะครับ เพื่อจะทำงานวันนี้ งานวันนี้ก็คืองานการที่กรรมการศาลเจ้า เจ้าหน้าที่ศาลเจ้าทั้งหมดเนี่ยเข้ามาทำความสะอาดบริเวณศาลเจ้าโต๊ะพระนะฮะและกิมซินพระทั้งหมดนะครับ สำหรับรองรับงานเทศกาลกินผักที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
ครับของของเราเตรียมพร้อมเป็นอย่างไรบ้างครับ เหมือนเอ่อกิจกรรมอาหารพวกนี้ครับเราเราได้มีมาตรการอย่างไรบ้าง
ในส่วนเรื่องความพร้อมนะครับ เรื่องอาหารปีนี้ของศาลเจ้าเกียวเอียเนี่ยจะมีการปรับเมนูใหม่นะครับ ทั้งหมด นะฮะเนื่องจากว่า มีการเปลี่ยนเปลี่ยนผู้บริหาร นะครับ แล้วก็โดยมติกรรมการเองเนี่ยนะครับ พูดคุยและตรงกันว่าเราสมควรจะต้องปรับเมนูอาหารให้ทันสมัยมากขึ้น และมีความหลากหลายมากขึ้นนะฮะเพื่อความไม่ซ้ำซากจำเจของสาธุชนที่เข้ามาในศาลเจ้านะครับ แต่ส่วนที่ที่เราต้องเตรียมตัวกันหนักจริงๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ ของเรื่องการบริหารจัดการแผนป้องกันโรคระบาดนะหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ซึ่งเนี่ยอย่างกรรมการเนี่ยอย่างคุณธิดาเย้าเชื้อนะครับ เอ่อก็จะเป็นคีย์แมนในส่วนตรงนี้ ทำงานกันหนักมากนะฮะตอนนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าวันแล้วที่ต้องมาทำงานต้องเตรียมตัวต้องใช้คนกันนับนับร้อยคนนะฮะในการคัดกรองนะตั้งแต่ประตูนะฮะจนถึงทุกโซนของศาลเจ้าจนถึงห้องน้ำ นะฮะแต่ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย เพื่อเราจะมาถึงวันนี้เราเราจะได้บอกทุกคนได้ว่า มั่นใจได้เลยว่าศาลเจ้ากิองเอียจังหวัดตรังเนี่ย ปลอดภัยเราคัดกรองแบบมีคุณภาพนะฮะเราไม่ได้ทำงานเพื่อให้เพื่อให้เพื่อให้ราชการยอมรับเรา เราไม่ได้ทำงานเพื่อให้ ให้ใครมายอมรับเราแต่เราทำงานเพื่อป้องกันโรคไม่ให้ติดต่อ ครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายนะฮะในการลงทะเบียนกินผักเนี่ย ปิ่นโตก็ยังราคาเดิมนะฮะก็คือราคาเจ็ดร้อยบาท นะฮะต่อหนึ่งท่านหนึ่งท่านหนึ่งปิ่นโตเนี่ยจริงๆแล้วจะทานได้สามคนนะฮะแต่ถามว่าเป็นเป็นราคาที่ศาลเจ้าศาลเจ้าได้กำไรไม่ได้กับศาลเจ้าขาดทุนนะครับ เพราะว่าถ้าหารออกมาแล้วเนี่ยต้นทุนที่เรารับมาจาก จากค่าปิ่นโตเนี่ยยี่สิบเจ็ดมื้อเนี่ยตกมื้อละยี่สิบสี่บาทนะฮะทานกันสามคนเนี่ยตกคนละแปดบาทกว่าแต่ต้นทุนหนึ่งปิ่นโตเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด บาทนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ ศาลเจ้าเกียงเอี่ยอยู่ได้เนี่ยเพราะความศรัทธา ของสาธุชนของคนจังหวัดตรัง นะครับ เราได้ชื่อว่าเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ เราได้ชื่อว่าพระที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การหลั่งไหลมาของของของมหาชนเนี่ยทำให้ทำให้เม็ดเงินบางส่วนที่เข้ามาทำบุญเนี่ยสามารถไปจุนเจือนะฮะทั้งโรงครัวปิ่นโตและในส่วนของโรงทานได้แต่ว่าสิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยนะฮะก็คือ คนที่มีจิตศรัทธาที่มีกำลังทรัพย์เนี่ยนะฮะอย่างอย่างหลายๆท่านนะอย่างอย่างที่ยืนอย่างข้างหลังผมเนี่ยอย่างคุณอัตพงษ์เนี่ยปีนี้เนี่ย นะฮะก็มาเป็นผู้จัดการปกครองศาลเจ้านะฮะท่านก็ช่วย support ศาลเจ้ามาพอสมควรอย่างคุณธิดาเย้าเชื้องจาก บริษัทกฤษนำชัยพลาวูดนะครับอันนี้เขาก็จ่ายกันมาเยอะ ทั้งหมดที่มาเนี่ยมามาเพราะศรัทธา เราเอามาให้เราไม่มาเอาอะไรกลับนะสิ่งเดียวที่พวกเรากลับคือบุญ แล้วก็ผมหวังว่าสาธุชนทุกท่านก็เหมือนกันนะถ้ามาถึงโรงพระนี้นะฮะสิ่งเดียวที่ท่านจะเอากลับไปได้คือความสบายใจและบุญ พิธีกรรมเราจัดปกตินะครับ เอ่อเพียงแต่ว่ามันก็ต้องใช้วิถีชีวิตใหม่หรือ New normal นะครับ คือ การจัดพิธีกรรมเราจะมีการจัดแบบเว้นระยะห่าง นะฮะอย่างน้อยก็หนึ่งคูณหนึ่งเมตรเท่าที่เราสามารถทำได้นะครับ นะฮะผมจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราพยายามทำให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการสวมหน้ากากอนามัย นะครับส่วนส่วนของพี่เลี้ยงร่างทรงเนี่ยในในวันที่พระออกแห่นะครับก็จะมีร่างทรงหนึ่งคนต่อพี่เลี้ยงสองคนนะฮะ เหตุผลที่ต้องสองคนเพราะระยะทางมันยาวนะจะต้องสลับกันและส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเดินหลังขบวนกันนะครับปีนี้จะเรียบร้อยกว่าเดิม นะฮะอาจจะไม่ได้มีพระบูนะฮะการแทงปากการทำอภินิหารที่ทำให้ให้เลือดออกเนี่ย ปีนี้ต้องของงดนะฮะเพราะว่าเลือดเนี่ยเป็นน้ำคัดหลั่งที่ออกมาจากร่างกายนะฮะ เพื่อลดความเสี่ยง ในการในการเป็นพาหะนำโรค เอ่อก็ จริงๆกันนะครับ ผมเนี่ย แทบจะกล้ายืนยันกับทุกท่านได้ว่า โรงพระแห่งนี้เนี่ยนะฮะเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ เท่าที่จำความได้และมีประวัติบันทึกไว้นะครับ ก็น่าจะมีร้อย กว่าร้อยหกสิบปีนะที่ที่จัดประเพณีถือศีลกินผักกันมานะฮะ ความเชื่อความศรัทธาของสาธุชนเนี่ยที่หลั่งไหลกันมาเพราะเชื่อว่าพระที่นี่เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวนะฮะหรือ ท่านผู้ที่ได้รับชมเนี่ยถ้าถ้าได้รับชมแล้วเนี่ยนะฮะ ลองมาดูนะฮะลองมาบนบานนะฮะลองมาขอ ดูว่าสิ่งที่ท่านขอเนี่ยจะได้รับไหมเพราะว่าก่อนหน้าเราร้อยกว่าปีเนี่ยคนที่เขาขอเขาก็ได้รับกลับไปทั้งนั้นและเราวันนี้ศาลเจ้าเกียงเอียเราพร้อมนะครับที่จะต้อนรับทุกท่านทั่วประเทศ ขอบคุณ